สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ พี่หนึ่งค่ะ วันนี้ น้องหวึ่งก็จะมีแนวทางของหวยลาวในวันที่ 8 เมษายน 2564 มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะพี่น้องค่ะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ที่อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะเผื่อมันมีตรงกันนะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะคะพี่น้องค่ะ เด่น 9 กับ 1 นะคะพี่น้องค่ะ เด่น 9 กับ 1 9 9 ก็จะมี 90 96 95 97 99 ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมี 11 12 15 14 19 เห็นไหมคะพี่น้องคะเห็นไหมคะ มาดู 3 ตัวกันนะคะ อันนี้ 2 ตัวเนาะ 2 ตัว บนล่างนะคะพี่น้องค่ะ 2 ตัวบนล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 ตัว 3 ตัวก็จะมี 997 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะพี่น้องค่ะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ 3 ตัวนะคะ 895 อันนี้ 3 ตัวนะคะพี่น้องค่ะ 2 ตัวบนล่าง อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับนะคะพี่น้องค่ะ ไปกลับทุกครั้ง ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน รวยๆเฮงๆกันนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ